สวัสดีครับโอ๊ตครับเราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครกำลังหารถที่ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรและได้แบรนด์หลักคันนี้มีเข้ามาอีกแล้วนะครับกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Premium นี่ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Premium คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม รถสีดำเดิมจากโรงงานนะครับรถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆผมขายราคาไม่แพง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยนะครับนอกจากนี้คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วผมมีอะไรให้กับ oatarthomecar ของเราเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันเหมือนเดิมนะครับ รถทุกคันของเราจะมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน นะครับอันนี้คือใบรับประกันจากโอ๊ตอาร์ตและยังมีใบรับประกันจากบริษัทกรูอินสเปคชั่นเข้ามาตรวจสอบให้เรียบร้อยว่ารถคันนี้เป็นรถห้าดาวโครงสร้างห้าดาวภายในห้าดาวสีห้าดาวห้าดาวทุกจุดลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่ที่ไกลๆนะครับไม่สะดวกมาดูรถดูไลฟ์ของผมนี้แล้วท่านสามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเพราะว่าผมมีใบรับประกันให้อยู่แล้ว เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีประวัติการผ่อนดีเอาฟรีดาวไปได้เลยนะครับฟรีดาวไปได้เลยสองฟรีค่าจัดค่าโอนจะซื้อเงินสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์ค่าจัดค่าโอนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือถ้าจะซื้อเงินสดเจ็ดห้าเก้าคือจบทุกอย่าง เจ็ดห้าเก้าคือจบทุกอย่างท่านไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว นะครับต่อไป ฟรียางใหม่ให้สี่เส้น เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ไปเลยสี่เส้นนะครับสำหรับฟรียางใหม่ คันนี้ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้ด้วยหนึ่งปี warranty ซ่อมศูนย์โตโยต้าให้หนึ่งปีนะครับ และฟรีบริการฉุกเฉินในกรณีที่รถของท่านยางแตกรถเสียสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้ถึงหน้ารถ วันรับรถผมเติมน้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย ฟรีน้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยต่อไป ฟรี รถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางนะครับ เหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกได้หมด สนใจโทรหาโอ๊ตครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ไม่ผิดหวังแน่นอน และ ท่านใดสนใจ แอดทักบ้านเขียวมาได้เลย แอด โอ เอ ที เอ อาร์ ที เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับ TOYOTA COROLLA Cross หนึ่งจุดแปด Premium คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด ประหยัดน้ำมัน สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะครับ และพิเศษไปกว่านั้นคันนี้ ฝากระโปรงหน้า กันชนหน้า แก้มซ้าย แก้มขวา ทุกชิ้นส่วนติดฟิล์มกันรอยมาเรียบร้อย เนี่ย มันก็เลย มีสะเก็ดหินนะ แต่ถ้าเราลอกฟิล์มกันรอยออกปั๊บ รถคันนี้จะสีเงาวับเลยเนี่ยมาดูเนี่ย เนี่ยมุมมุมเนี่ย เป็นฟิล์มกันรอยอยู่มุมมุมนะครับ อ่า เป็นฟิล์มกันรอยอยู่ตรงมุมมุม ท่อนหัว ภาษารถเขาเรียกท่อนหัว ฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวา คันนี้อย่างที่บอกรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมัน สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ครอสผมมีสองคัน ผมมีทั้งไฮบริดธรรมดา แบบนี้กับเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะครับ ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้น คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาดีมาก รถใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับ ชุดไฟหน้าถ้าเป็นไฮบริดจะเป็นหลอดไฟโคมสีฟ้าๆแบบนี้ เนี่ย จะเป็นหลอดไฟโคมสีฟ้าๆแบบนี้ กระจังหน้าปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้สีฟ้าให้รู้กันเลยว่าเป็นไฮบริด รถสวยนะ สะเก็ดพงสะเก็ดหินตามชุดกันชนไม่มี กันชนหน้าอย่างที่บอกไป ติดฟิล์มกันรอยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวริ้วรอยนะครับ ท่อนหัวฟิล์มกันรอยก็น่าจะประมาณ สามหมื่น บาท นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี งงเลยทีนี้ อ๋อนี่ อึ๊บ เครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไฮบริดนะครับ โหดูง่ายสบายตา ดูก่อนนี่ดูฟิล์มกันรอยกันก่อน นี่นี่นี่อาจจะหาว่ามั่ว นี่ ตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะ นี่นี่นี่ ฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับทั้งตัวบนตัวล่าง ตัวในก็เดิมๆแก้มซ้ายก็เดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆหมดรถคันนี้อย่างที่ผมบอกครับผมมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์ให้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีกรอไมล์ไม่มีตัดต่อไม่มีไฟไหม้และยังมีบริษัทกรูอินสเปคชั่นเข้ามาตรวจสอบสามร้อยสี่สิบสี่จุดให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้เลยซื้อไปเนี่ยผมจะมีใบตรวจการันตีให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันสิบปีเครื่องยนต์ไฮบริดรับประกันอยู่แล้วนะครับห้องเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ดูคันนงคันหน้าสวยๆเลย สติกเกอร์ทุกอย่างมีครบเม็ดองเม็ดอาร์คมีครบนะครับ รอยมาร์คหัวนงหัวน็อตทุกอย่างรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอด ไล่จนไปถึงแก้มซ้าย แก้มขวาโทษทีแก้มขวาและหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสบายใจได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาดีจริงๆคันนี้ราคาดีจริงๆ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรแบรนด์หลักโตโยต้าใครหาอยู่ห้ามพลาดเดี๋ยววนซ้ายกันบ้างดีกว่าคันนี้ เป็นตัว PREMIUM นะครับภายในจะเป็นเบาะแดงเป็นแม็กลายกึ่งเงาแบบนี้ เป็นแม็กล้อสิบเจ็ด กลึงเงาให้เรียบร้อยเอ้ยโทษทีเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับกลึงเงาให้เรียบร้อยชุดยาง เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ ให้สี่เส้น ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าให้สี่เส้นลูกค้าใช้ไปได้เลยสบายๆนะครับ คิ้วโป่งล้อสวยสัญลักษณ์ไฮบริด แก้มซ้ายมีสติกเกอร์กันรอยเนี่ยท่อนหัวพอมีสติกเกอร์กันรอยสบายใจเลยว่าไม่มีสะเก็ดหินแน่นอน ประตูหน้าซ้ายสวยนะครับประตูหลังซ้ายสะโพกหลังซ้ายสวยนะครับไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเดี๋ยวขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่ง เงาวับแน่นอนนะครับใครหารถ Corolla Cross ขนาดกลางเครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้คือคำตอบ นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาดีนะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทราคาดีมากนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม ภายในโอ้โหดูภายในสวยกริบ ภายในตัว PREMIUM จะเป็นหนังดำตัดกับหนังสีแดงเลือดนกเนี่ยนะครับคันนี้ดูเพจรถปี สองพันยี่สิบสาม แท้ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ภายในคอนโซลคอนโซลสวยมากเลยทีมงานถ่ายคอนโซลเลย โอ้ย เหมือนรถยุโรปเลย คอนโซลอันนี้ไม่ว่าจะเป็นสีของคอนโซลและสีของลายไม้ สีของเบาะตัว PREMIUM จะเป็นสีแดงเลือดนกแบบนี้ เบาะทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เกียร์อัตโนมัติเจ็ดเกียร์อัตโนมัติให้เรียบร้อย เอามาดูราคากันบ้าง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถใหม่หนึ่งล้านเก้าหมื่น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ฟรีดาวน์ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดง รถไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่พัน กิโล รถรุ่นนี้แบตเตอรี่ไฮบริดไม่จำกัดระยะทางนะ รับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง นั่งสบาย คันนี้นั่งสบาย เนี่ย นั่งสบายเลย ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย นั่งสบาย ได้เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังสีแดง กล้องบันทึกหน้ารถติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คอนโซลใหญ่ๆ สวยงามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท แอร์เป็นแอร์โต้ หน้าจอเป็นทัชสกรีนของโตโยต้า มีโหมด อี วี แบบนี้คือดียังไง อยากจะไปไหนพร้อมลุยได้เลยครับ ไม่กังวลว่าจะต้องชาร์จไฟไหม เพราะน้ำมันมันปั่นพลังงานเข้าแบตเตอรี่เองอัตโนมัติ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ด้านหลังนี่นี่โอ้ยโทษโทษโทษ มีสัญลักษณ์ Toyota Corolla Cross ตรงนี้ อ่า มันก็ Yaris Cross Corolla Cross อะไรก็ว่ากันไป สครับเพจสวย สะโพกหลังซ้ายสวย ล้อแม็กขอบ สิบแปด กึ่งเงา เรียบร้อย ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า สี่เส้นเลย เดี๋ยวจัดยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับ ด้านหลัง นั่งสบาย พื้นที่ headroom เหลือๆ เป็นคืบนะครับ พื้นที่ headroom เหลือๆ เป็นคืบ คันนี้ได้ฟิล์ม สาม เอ็ม อย่างดี ฟิล์ม สาม เอ็ม อย่างดีนะครับ ที่วางแขน ที่วางแก้ว พนักพิงให้เรียบร้อย และมีแอร์ตอนแถวสองให้เรียบร้อย แอร์แถวสองให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันโหดูดิ สติกเกอร์กันรอยไม่ได้เอาออกเลยนะครับ ที่วางแก้วมีให้เรียบร้อย หนัง หนังแดง หนังแดงเลือดนก สวย คันนี้สวยลงตัวนะครับหรูหราหมาเห่า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แผงข้างด้านซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีริ้วรอย อย่างที่ผมบอกไม่ต้องกังวล ยาง เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ปี สองพันยี่สิบห้า ลูกค้าซื้อไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อย ไฟทงไฟท้าย สวยคันนี้กล้องถอยจากโรงงานให้เรียบร้อย สัญลักษณ์ไฮบริดเรียบร้อยนะครับ นี่ไฟท้าย ไฟท้ายสวยเด่น ไฟท้ายสวยเด่น ด้านล่างก็จะตัดสีดำ high gloss กับสีดำสีดำด้านนะครับ สัญลักษณ์เสาอากาศแบบครีบฉลาม พร้อมใบปัดน้ำฝน รถไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ ถ้ามีผมต้องแจ้ง ถ้าผมไม่แจ้งแสดงว่าไม่มีนะครับ แล้วถ้าเกิดไปถึง ไปถึงบ้านแล้วมันมีไม่ต้องรับรถ ฝาท้ายไฟฟ้าตามสไตล์ Toyota Cross นะครับ โอ้โห มีที่บังตาด้วย เนี่ยที่บังตาเวลาบังของนะครับ ก็จะมีที่บังตาแบบนี้เป็นจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ชุดสายชาร์จเจ้าของเอามาให้เราอีกต่างหาก ชุดสายชาร์จนะครับ กล้องด้านหลังบันทึกด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วดูเม็ดองเม็ดอาร์คชัด ชัดเจน ชัดเป๊ะนะครับ สบายใจได้ ตรวจเรียบร้อยนะครับ ทุกชิ้นส่วน หัวนงหัวน็อตไม่มีไข ไม่มีแกะไม่มีขยับ ด้านนี้ก็ไม่มีไข ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ซีลเดิมทั้งหมดจากโรงงานให้เรียบร้อยนี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบทั้งหมด ลูกค้าสบายใจได้ซื้อคันนี้ท่านได้คันนี้ ท่านดูรีวิวคันนี้ท่านได้คันนี้ คันนี้สวยจริงไม่จกตานะครับ ไม่คือแบบไม่โมไม่ไม่โอ้โหสีดำสวยนะ ฝาท้ายไฟฟ้า Toyota Corolla Cross Premium ปี สองพันยี่สิบสาม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามาวนดูด้านซ้ายด้านขวากันบ้าง ด้านขวาจากด้านข้างเนี่ยไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีลักยิ้มอะไรใดๆทั้งสิ้น สะโพกหลังขวาสวย ประตูหลังขวาสวย ประตูหน้าขวาสวย แก้มขวาสวย มีฟิล์มกันรอย ตัวนี้พอมันเป็นตัวพรีเมียม นี่มันจะมี เห็นไหมอ่า ระบบ blind spot ให้เรียบร้อยนะครับ ประตูแถวที่สอง สวยชัดเจน ภายในสีแดง เอ้ยผมชอบอ่ะ ภายในสีแดงนี่มันดูสวยนะ มันดูแพงอ่ะ มันดูแพง มันเหมือน บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี สามสองศูนย์ ดี หรือ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ ที่เป็นเบาะนี่แอร์ แอร์แถวสอง คือถ้ามีแอร์ทุกอย่างสบาย อ่ะผมพูดเลย คือด้านหลังถ้ามีแอร์นี่บอกเลยว่าสบายนะครับ เบาะเดือน เอ้ยเดี๋ยวไปดูซิว่าเบาะแถวสองมันพับได้ไหม เบาะแถวสองพับได้ด้วย อ่า จะพับวางของก็ได้นะครับ ให้มันยาวๆทะลุนะครับ เบาะหลังเอนได้นะครับ เอนได้สอง step นะครับ เอนได้สอง step แบบนี้หนึ่ง step ธรรมดา หรือถ้าอยากเอนนอนก็เอนนอนได้เยอะแบบนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ยางใหม่สี่เส้น น้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะซื้อเงินสดก็ได้ครับ ไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ เครดิตดีจัดได้เต็ม ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน วันไปส่งถ้ารถไม่สวยเหมือนรีวิว ปฏิเสธการรับรถได้เลยนะครับ นี่ประตูแผงด้านขวาตรงเนี้ย นี่คือเจ้าของเขามีที่วางอันนี้หมดทุกฝั่งเลยนะเนี่ย ยางที่ประตูเนี่ย มีทุกอันเลย กระจกออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย มีครบทุกอย่าง cruise control multifunction ต่างๆ มีให้ครบ อันนี้คือ multifunction ฝั่งขวา เดี๋ยวเราไปนั่งดูข้างใน อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะ เบาะไฟฟ้ามีให้ครบฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง กุญแจมีให้เรียบร้อย นะครับ สองดอกนะครับ โอ้โห เนี่ย พอเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดมันดีอย่างเงี้ยเนี่ย พอมันมีไฟในแบตเตอรี่ปั๊บ เรากดสตาร์ทเครื่องยนต์หน้าจอหน้าปัด ขึ้นคำว่า ready เรียบร้อย แสดงว่าพร้อมใช้งาน และอะไรรู้ไหมเนี่ยดูดิ ไม่ได้พูดเกินจริง สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร อ่า เดี๋ยวผมฉายดู คือการใช้งานก่อนหน้านี้ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดูโห รถวิ่ง หนึ่งแสนสี่พัน กิโล สวยๆ นะครับ ใครหน้าจอเป็นระบบสัมผัส นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อย เนี่ยตอนนี้รถมันใช้งานอยู่ รถมันสตาร์ทอยู่ แอร์เปิดติดวิทยุเปิดได้ทุกอย่างนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังหน่อย หน้าจอชัดเจนติดเป๊ะนะครับ ชัดเป๊ะ หน้าจอติดชัดเจน ชัดเป๊ะนะครับ ใครหาอยู่แอร์แยก dual แยกซ้ายขวา ให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ dual แยกซ้ายขวาให้เรียบร้อย โหมด อี วี อี วี หน้าพวงมาลัยหนังเย็บ จับถนัดมือดีนักแหละนะครับ ภายในเป็นสีดำ ภายในเป็นสีดำ ไฟส่องแผนที่ ยังคงใช้งานได้นะครับ ไฟส่องแผนที่ยังคงใช้งานได้ ไม่มีแตกไม่มีขาดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิม คือเข้ามาแล้วดูรู้เลยว่ามันดูแพง เออ เอาจริงเข้ามาแล้วมันดูรู้เลยนะว่ามันดูแพง ภายนงภายในสวยมาก ข้อดีของแบตเตอรี่ไฮบริดเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ผมจอด รอลูก รอแฟน รอพ่อ รอแม่ ทุกอย่างยังใช้ระบบแบตเตอรี่ทำงาน เครื่องยนต์ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร พอๆกับรถไฟฟ้าเลย ประหยัดจริงนะครับ ใครหาอยู่นะครับ Toyota Corolla Cross Premium ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เป็นล็อกกันเด็ก อ่า เมื่อกี้นี้ทีมงานเราออกไม่ได้ ตรงนี้เป็นล็อกกันเด็ก กดลงจะเป็นล็อกกันเด็ก เปิดจากด้านในไม่ได้ต้องเอาขึ้น นี่ โอเค เปิดใช้งานได้ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบสาม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาซื้อรถสวยๆ ย้ำเสมอนะว่ารถสวยๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกผมมีใบรับประกันจากบริษัท Guru Inspection มีบริษัทของ oatarthomecar เอง รับประกันตัวถังและเลขไมล์ว่าไม่มีตัดต่อตัวถังน้ำท่วมอะไรใดๆทั้งสิ้น สนใจโทรหาโอ๊ตได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add มาก็ได้ แอด โอ เอ ที เอ อาร์ ที เรามีผมคอยตอบอยู่นะครับ มีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน จะส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ วันไปส่งถ้าไม่สวยเหมือนรีวิว ปฏิเสธการรับรถได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ